สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวชาร์จแบต 12 โวลต์ด้วยแผงโซล่าเซลล์โดยชาร์จผ่านเครื่อง charger ไม่พูดพร่ำทำเพลงมันง่ายมากเลยนะเอาจริงๆนะเนี่ยอันนี้เป็นยังไม่ได้ชาร์จนะแรงดันกระแสเป็นศูนย์อยู่ ผมเสียบไปปุ๊บ ปาบแป๊บนึง ปาบเนี่ยเห็นไหมเริ่มชาร์จแล้วกระแสวิ่งประมาณ 0.92 0.93 แอมป์เกือบแอมป์หนึ่งนี่เครื่องชาร์จเนี่ยเห็นปะ เครื่องชาร์จแรงดันตกคร่อมก็อยู่ที่16 โวลต์16 โวลต์ ถ้าเกิดสมมติเราถอดออกเดี๋ยวผมถอดสายออกนะ ปุ๊บ แรงดันตกคร่อมมันก็จะหายไปไม่มีจากแผงมา ถ้าเกิดใส่ไปปุ๊บ เนี่ย ใส่ไปปุ๊บ เนี่ยก็เป็น 16.9 เนี่ยเห็นปะมันจะมีสัญลักษณ์ ไปดูใกล้ๆ ปุ๊บนี่มันจะมีสัญลักษณ์จากแผงลงแบตอยู่17 โวลต์การตั้งค่าครับรุ่นนี้ไม่ต้องตั้งอะไรมากกดเนี่ย กดดูอันนี้คือถ้าเกิดเกิน14โวลต์มันตัดแต่มันก็ไม่เห็นตัด อันนี้ แบต อันนี้ต่ำกว่า10โวลต์ ตัด ในระบบไอ้อันนี้ แล้วก็เพิ่งดูปุ๊บ เนี่ยอันนี้ B1 ถ้าเกิดเป็นแบตลิเธียมไม่แบตลิเธียมแบตตะกั่วกรดครับเราจะใช้ B1 ถ้าเกิดเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต ก็ B3 มั้งลิเธียมไอออน B2 อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเราพูดถึง แบต12โวลต์คือซื้อเครื่องไอ้นี่มาใช้ง่ายมากเลยนะโดยเนี่ยรูต่อครับเนี่ยเห็นปะ บวกเนี่ยโซลาร์เซลล์ต่อบวกเข้าที่นี่ ต่อลบเข้าที่นี่ แล้วแบตก็ต่อบวกเข้าที่นี่ต่อลบเข้าที่นี่เนี่ยเห็นปะเอาบวกแบตมาต่อเนี่ยเส้นสีแดง แล้วก็ลบ แบตเส้นสีดำ โซลาร์เซลล์บวกเส้นแดงเนี่ยเห็นปะ ต่อเข้าแผง โซลาร์เซลล์ลบสีดำต่อเข้าลบเนี่ยคือมันจริงๆนะถ้าเกิดต่อให้มันชาร์จได้อะมันต่อง่ายแต่ถ้าเกิดต่อให้มันชาร์จได้และถูกต้องด้วยท่านจะฟังปะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อให้มันถูกต้อง คือถ้าเกิดต่อให้มันชาร์จได้ใครๆก็ต่อได้แต่ต่อให้มันถูกให้มันดีใช้เบรกเกอร์แบบไหนใช้สายไฟแบบไหนแล้วใช้แผงอะไรยังไง มันก็ ยากนิดนึงไม่ยากหรอกเดี๋ยวท่านมาลองฟังจะมาสาธิตก็คือ12โวลต์8แอมป์ถ้ามอไซค์อาจจะเป็น12โวลต์5แอมป์อะไรเงี้ย เราจะมาชาร์จด้วยระบบโซล่าเซลล์อันนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์ ขนาด18โวลต์ 80 วัตต์18 โวลต์ 80 วัตต์ เราจะมาชาร์จแบต 12 โวลต์ คือแบต 12 โวลต์นะครับ แผงโซล่าเซลล์ที่จะต้องใช้คือ 18 โวลต์ ถ้าเกินกว่านี้ไม่ได้ เกินกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องชาร์จ อุปกรณ์ก็มีเนี่ย มีแผง แล้วก็มีเครื่องชาร์จครับนี่ อันนี้มีเครื่องชาร์จ เป็นเครื่องชาร์จ charger หรือ solar charger และอุปกรณ์เพิ่มเติมครับที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือเนี่ยมีเบรกเกอร์ เบรกเกอร์หรือสะพานไฟเพิ่มความปลอดภัย อุปกรณ์ การต่อนะครับ ทำไมเราต้องต่อเบรกเกอร์ครับสำคัญมากเลยครับ ถ้าเกิดระบบเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นระบบเล็กๆนะ เป็น 12 โวลต์อะไรอย่างเงี้ย เบรกเกอร์ไม่ต้องมีก็ได้ เนี่ยอย่างแผงใช่ปะครับ แผงโซล่าเซลล์อะผมก็ต่อเข้ากับ charger โดยตรง ไม่ได้ต่อเบรกเกอร์ เบรกเกอร์เนี้ยมันเป็นต่อแบตต่อคอมแบตเฉยๆ ความจริงจะไม่ต่อก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นระบบเล็กๆ เราไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิดสมมติเราทำระบบใหญ่ๆใช่ปะ เราทำระบบใหญ่ๆ เราจำเป็นต้องใช้ครับแล้วการเลือกเบรกเกอร์นะครับผมเคยอธิบายไปแล้ว บางคนนี่บอกว่าเนี่ย เลือกเบรกเกอร์เอาอันใหญ่ๆมา ยิ่งใหญ่ยิ่งดีอย่างนี้เบรกเกอร์พิกัดอยู่ที่ 63 แอมป์บางคนบอกว่าเลือกเยอะๆดีๆ ไฟจะได้ไหลผ่าน การเลือกเบรกเกอร์นะครับ ควรจะเลือกให้น้อยกว่าสายอ้าว ให้น้อยกว่าสายคืออะไรอ่ะ สายที่ผมใช้นะครับเนี่ย สายนี้เป็นสายโซล่าเซลล์ สายไฟโซล่าเซลล์ขนาด 4 มิลลิเมตร4 มิลลิเมตร square ซึ่งมันรองรับกระแสได้มากสุดประมาณ 30 แอมป์รองรับ 30 แอมป์ฉะนั้นครับเบรกเกอร์ที่เลือกใช้ควรจะต่ำกว่า 30 อย่างไอเนี่ย ผมใช้เบรกเกอร์ 20อันนี้ถูกต้อง แต่อันนี้ไม่ถูก นี่เห็นปะ เราจะพูดเรื่องหลาย ๆ เรื่อง อันเนี้ย 63 แอมป์ 63 แอมป์เบรกเกอร์ แต่สายรับได้ 40 อ่ะเต็มที่เลยนะ สมมติ 40 ไม่ถูก เพราะว่าอะไร เบรกเกอร์มันมีหน้าที่อะไรครับ บางคนบอกว่าเบรกเกอร์มันเป็นไว้สะพานไฟไว้แค่ปิดเปิด อันนั้นน่าใช่ อีกอันนึงเบรกเกอร์มันไว้กันกระแสเกิน กันกระแสเกิน ฉะนั้นน่ะควรเลือกให้น้อยกว่าสาย ถ้าเกิดเลือกให้มากกว่าสายอ่ะ สายมันรับได้เท่าไหร่40 ใช่ปะ สายมันรับได้ 40 แอมป์ มันมา 50 เบรกเกอร์มัน 63 มันยังไม่ตัด เห็นปะสายรับได้ 40 ไฟมา 50 แอมป์ สายไหมนี่บรรลัยไส้เลยครับ สายไฟแพงกว่าเบรกเกอร์แน่นอนฉะนั้นครับเนี่ย อย่างที่ผมทำเนี่ย อันเนี้ยตัวอย่างที่ถูกคือใช้เบรกเกอร์แค่ 20 แอมป์ เบรกเกอร์ 20 แอมป์แล้วก็สายแล้วมันรับได้ประมาณ 30 แอมป์เบรกเกอร์ต้องน้อยกว่าสายอ่ะ อันที่สองครับ ชนิดของเบรกเกอร์อ่ะ ชนิดของเบรกเกอร์ครับ อันนี้สำคัญมาก หลายคนแบบว่า เข้าใจผิดว่าเอ๊ะเราจะใช้ เบรกเกอร์ไหนก็ได้ผมกล้าพูดเลยนะครับ ร้านโซล่าเซลล์ส่วนมากอ่ะไอที่มันทำชุดนอนนาขายอ่ะมันทำกันไม่ถูก แต่ท่านก็ไปซื้อกันเพราะว่าท่านไม่รู้ไงนะเอาจริงๆอ่ะไอคนทำมันรู้นะแต่มันต้องการประหยัดงบคือเบรกเกอร์นี่ครับราคามันจะถูกกว่าอันนี้มันเป็นเบรกเกอร์กระแสสลับเห็นปะ เป็นรูปตัวหนอนเนี่ยมันเป็นไฟสลับ มันเป็นไฟสลับแต่เบรกเกอร์ที่ผมใช้อันเนี้ยเป็นกระแสตรงเห็นปะ นี่ DC รับแรงดัน500โวลต์ DC ก็คือจะให้ถูกจริงๆนะเบรกเกอร์ถ้าเกิดท่านใช้กับโซลาร์เซลล์อ่ะควรจะเป็นเบรกเกอร์กระแสตรง แต่ผมเห็นหลายๆร้านแหละ แทบจะทุกร้านใช้เบรกเกอร์กระแสสลับเพราะว่ามันถูกกว่าอันนี้มันตัวละประมาณ30 บาทอันนี้ตัวละประมาณ100อะไรอย่างเงี้ยก็ ถูกกว่าการประมาณ70 บาทแต่เพื่อเป็นการลดต้นทุนแต่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยร้านนี่ห่วยแตกมากเลย <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง บางร้านไม่รู้ด้วยนะบางร้านก็มาเถียงเลยนะใช้แบบไหนก็เหมือนกันผมเถียงเลยครับไม่เหมือน ผมเถียงเลยไม่เหมือนจบช่างมาจากไหนวะ ผมอยากจะถามเลยว่าพี่จบช่างมาจากไหนครับ ถามว่าผมเชื่อถือได้ไหมเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนครับผมก็จบวิศวะคอมพิวเตอร์มาไอเรื่องไฟฟ้านี่ผมก็พอได้แต่พูดอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เรื่องไฟฟ้าเนี่ยผมจะ เรื่องไฟฟ้ามันเป็นไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆอ่ะด้านก็เรียนมาตอนปี1ปี2อ่ะจบเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรียน digital circuit เรียนอะไรอย่างเงี้ยผมจบวิศวะคอมมาผมจะเป๊ะเรื่องการกำหนดสเปคของ แต่หลายร้านเนี่ยประหยัดทุนบางคนไม่รู้ด้วยนะทำต่อๆกันมา ทำต่อๆกันมาเนี่ย ใช้เบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ย ใช้เบรกเกอร์ตัวเนี้ย มันไม่ถูกมันไม่ถูก เนี่ยมันควรจะใช้เบรกเกอร์แบบนี้ เห็นไหม การชาร์จแบตเนี่ยคือเอาจริงๆนะแค่เสียบสายปุ๊บมันติดมันใช้ได้ใครๆก็ทำได้ แต่ทำให้มันถูกต้องปลอดภัยอ่ะยากบางคนอาจจะว่าผมพูดมากแต่ก็เนี่ยไปฟังน้อยๆแล้วก็ทำผิดกัน อันนี้เราทำต้องทำให้ถูกไหนๆก็ทำเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนี่ครับ charger นะครับ ช่องแรกอ่ะ ช่องแรกนะครับ เนี่ยปะ ต่อจากแผงบวกอันนี้แผงลบ ก็เอาอันนี้เข้าที่บวก อันนี้เข้าที่ลบ ก็ไปเข้ากับแผงความจริงมันควรจะมีเบรกเกอร์ต่ออีกจริงๆมันมีเบรกเกอร์แต่ผมถอดไปแล้วไม่ได้เอามาใส่ และต่อไปครับตรงเนี้ย เป็นแบตบวกแบตลบแต่แบตครับเห็นปะเนี่ย แบตไอ้ตรงนี้เนี่ยแบตลากเข้ามาปึ๊บผมต่อผ่านเบรกเกอร์และการเข้าครับ กระแสไฟเข้าควรอยู่ด้านบน อันนี้คือแค่ผมอย่างที่ผมบอกอะแค่ต่อระบบใครๆก็ต่อได้แต่ต่อให้ถูกต่อยาก เนี่ยเห็นปะเพราะว่าดูเครื่องหมายสัญลักษณ์นี่ไอ้เบรกเกอร์เนี้ยมันเป็นเบรกเกอร์ที่ต่อได้แค่ข้างบนอย่างเดียว เนี่ยฉะนั้นครับท่านอย่าเอาไฟเข้าด้านล่างอันนั้นผิดเพราะว่าไฟมันมาตรงนี้เนี่ยถูกปะมันต้องเข้าด้านบนเอาไฟเข้าด้านล่างเข้าได้ไหมก็ได้มันก็ทำงานสับสวิตช์ได้เหมือนกันแต่มันไม่ถูก เวลามันบรรลัยแล้วมันไม่ตัด ฉะนั้นอย่าถ้าเกิดภาษาบ้านผมขออนุญาตอย่าเสลอ มีหลายคนชอบแบบทำเสลอมากเลยนะขออนุญาตแบบหยาบคายแบบเอามาต่อปุ๊บแล้วก็เถียงด้วยนะ แล้วมันบางรุ่นนะครับ บางรุ่นนะมันจะต่อได้ทั้งข้างบนทั้งล่างแต่ต้องสลับกัน เดี๋ยวผมเอาบางรุ่นมาให้ดู ผมขออภัยไปหามาแล้วไม่มีก็จะมาสมมุติละกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบสองทางนะ ข้างบนบวกข้างล่างจะเป็นลบเนี่ยฝั่งซ้ายเป็นบวกฝั่งขวาเป็นลบ แล้วสองทางส่วนมากอะ ฝั่งซ้ายถ้าเกิดข้างล่างอะมันจะเป็นลบ ฝั่งขวาจะเป็นบวกเนี่ยอย่างอันนี้ได้ปะ ถ้าเกิดเราต่อจากข้างบนน่ะเราเอาบวกเนี่ยเอาบวกมาอยู่ฝั่งซ้ายอะถูก แล้วก็ลบอยู่ฝั่งขวาแต่มันมีบางรุ่นต่อได้สองทาง แต่ก็ต้องดูทิศทางนะแล้วสองทางอ่ะคือ บวกอ่ะมันถ้าเกิดจะต่อจากข้างล่างอ่ะบวกต้องย้ายมาอยู่นี่แล้วลบก็จะย้ายมาอยู่นี่มันอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะแต่มันต้องต่ออย่างนั้นถ้าเกิดจะต่อแบบสองทางแต่เนี้ยมันต่อได้แค่ทางเดียวเพราะว่า มันมีแค่อย่างเงี้ยมีแค่บวกกับลบแต่แบบสองทางอ่ะ ตรงนี้จะเป็นลบอ่ะตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวก ฉะนั้นเราก็สามารถต่อจากด้านล่างได้ โดย อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกจะต่อจากด้านล่างนะโดยข้างบนก็ไม่ต้องสนใจอะไรแต่เพื่อไม่ให้งงอ่ะต่อจากด้านบนดีสุด เพราะว่าแน่ๆมันเข้าด้านบนได้อยู่แล้วแหละบางรุ่นมันเข้าด้านล่างไม่ได้จากอันเนี้ยมันเข้าด้านล่างไม่ได้เพราะสัญลักษณ์อ่ะ มันมีแค่ด้านบนถูกปะก็ต่อด้านบนบวกด้านล่างด้านบนบวกทางขวาทางซ้ายด้านล่าง โอ้ยเอาใหม่เมายาต่อข้างบน เนี่ยต่อข้างบน บวกทางซ้าย ข้างบน ลบ ทางขวาอย่าไปแบบว่าไปเล่นแผงๆเสียบเข้าข้างล่างเพราะมันไม่สามารถเสียบเข้าข้างล่างได้ทุกอันจริงอยู่ระบบมันทำงาน แต่ถ้าเกิดระบบมันมีปัญหาเบรกเกอร์ไม่ตัด ระบบมันมีปัญหาเบรกเกอร์ไม่ตัดเนี่ยฉะนั้นน่ะข้อควรระวังนะต่ออย่างที่ผมบอกใครๆก็ต่อได้ข้อควรระวังหนึ่งการเลือกเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ไม่ควรขนาดเกินสาย ไอเนี่ยผมใช้4 ใช้เบรกเกอร์20แต่ไอเนี่ยไม่ถูกนะอันนี้ตัวอย่างไม่ถูก มันสาย2รู้สึกว่ามันรับได้แค่10ป่ะไม่จำไม่ได้นะ สาย2มิลลิเมตรรับได้แค่10แต่เบรกเกอร์มัน20ถ้าเกิดสมมติมันมา15เนี่ยมันเกินสายไหมเนี่ยสุขิตการช่างเลยสายไหมเบรกเกอร์ก็ยังไม่ตัดถูกปะฉะนั้นน่ะจะให้ถูกจริงๆนะไอ้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสาย4มันจะได้รับกระแสได้30รับกระแสได้30แล้วเบรกเกอร์เราก็ใส่ดักไว้ที่20จริงๆมันมีเบรกเกอร์ที่30นะแต่ผมขี้เกียจซื้อมาผมใส่20พอเพราะว่ากระแสมันไม่ได้มากอะไร กระแสมันไม่ได้มากอะไรและเรื่องอันนี้ครับนี่ อันนี้แผงเป็นแผง80วัตต์18โวลต์มันก็กระแสอยู่ที่4แอมป์ อยู่ที่4แอมป์มันก็ใช้ประมาณนี้แหละอย่าไปใช้ใหญ่กว่านี้เพราะว่าอะไรกระแสอยู่4แอมป์ มันวิ่งมาจริงๆนะตอนนี้มันเวลาประมาณบ่าย 3มันวิ่งมาจริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้4แอมป์หรอกแล้วแบตมันก็รับไม่ได้ด้วยนี่ดูสเปคแบต ครับ มันรองรับได้มากสูงสุดคือ 2.4 แอมป์ คือเราต่อให้เราใช้แผง150วัตต์150วัตต์ประมาณเกือบ10แอมป์แต่แบตเราน้อยไงถ้าแบตเราน้อยเราไปใช้แผงใหญ่จะหวังให้ชาร์จเร็วแบตก็พัง แผงควรจะแบบพอประมาณพอประมาณดูสเปคแบตด้วยเนี่ย แบตมัน 2.4 ใช่ปะเราก็เอา 2.4 คูณ 20แล้วกันเพราะว่าแผง18โวลต์ คูณ12คูณ20คูณอะไรก็ได้ แต่เนี้ยแผงมันยังใหญ่เกินไปอยู่นะ ถ้าตอนกลางวันนะผมไม่แน่ใจว่ากระแสมันจะวิ่งเกิน 2.4 ไหม เนี่ยอันนี้มันแผง80วัตต์18โวลต์มันก็วิ่งประมาณ4แอมป์กว่าๆถ้าเกิดพลิกด้านหลังแผงดูนะ มันก็อาจจะวิ่งเกิน 2.4 แบตมันก็อาจจะมีปัญหาได้วิธีแก้ก็คือเราก็เพิ่มแบตมาขนานกัน มันจะได้แบบแบ่งกันวิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยหรือลดแผงลงเนี่ยเห็นปะคือการชาร์จแบตนะ แค่ชาร์จนะให้มันติดนะมันได้ แต่ถ้าเกิดชาร์จให้มันถูกต้องให้มันปลอดภัยเนี่ย หลายคน ทำไม่ค่อยได้ คือวันเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นอะไรแต่วันข้างหน้า วันนี้เรายังไม่ซวยไง มันผิดอยู่แต่เรายังไม่ซวยวันใดวันหนึ่งเราซวยขึ้นมา เนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ถูกแผงเอ่ย charger เอ่ยแบตเอ่ยแล้ว charger นี้ครับ ต้องต่อแบตก่อนลืมบอก ใครฟังมาเนี่ยบางคนฟังไม่จบปิดไปแล้วไปต่อแผงก่อนพัง charger นี้ครับต้องต่อแบตก่อน ถ้าเกิดเราต่อแผงก่อนเครื่องพังมันเป็น charger ยังถูกเราต้องต่อแบตแล้วก็เปิดสวิตช์แบตก่อน ถ้าเกิดเราปิดแบตตรงเนี้ยสักพักพังเลย แต่ถ้าเกิดรุ่นดีๆรุ่นแพงๆต่อแผงก่อนได้อย่างเนี้ย charger รุ่นแพงๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะแพงขึ้นมาหน่อย อันนี้ต่อแผงก่อนได้ ไม่ต้องต่อแบตต่อแผงลอยๆก็ได้แต่อันนี้ต่อแผงลอยๆไม่ได้ ก็เป็นประมาณนี้ครับชาร์จในระบบ 12 โวลต์ ก็ 24 โวลต์ก็ทำคล้ายๆกันแต่จะใช้แผงไอ้นี่2อันเอามาต่ออนุกรมกัน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับช่องผมก็จะเป็นแนะนำเรื่องโซล่าเซลล์แล้วก็เรื่องทั่วไปในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ ผมเชื่อบางคนปิดตั้งแต่แรกๆเลย อย่างที่บอกอะต่อให้เป็นนะ ต่อให้เป็นให้มันไฟมันทำงานนะใครๆก็ต่อได้แต่ส่วนมากต่อไม่ถูกกันไปดูได้เลยชุดนอนนาใช้เบรกเกอร์อย่างนี้กัน ไอชุดแล้วแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ